พี่น้องจบลงไปแล้วงานขอบคุณทุกกำลังใจที่วัดนาวงหลักหกปทุมธานี ขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวทีวันนี้อบอุ่นที่สุด ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มปิด ทุกการสนับสนุนคือพลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณผู้จัดพี่ เค เค โอ เค ที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอบคุณทีมงานแสงทอง sp ทุกคน พรุ่งนี้พบกันที่โลตัสคลองสี่ปทุมธานี มาม่วนนำกันอีกเด้อค่ะ พี่น้อง บอสแพรวพราวแล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจสุผู้สุคน ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณสุผู้สุคน พี่น้องจ้าป๊าด พี่น้องสุดปัง แฟนคลับแฟนเพลงไปให้กำลังใจล้นหลามหน้าเวที พวกเฮา เอฟ ซี เห็นก็ดีใจนำ มีความสุข เฮงเฮงปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บอสแพรว บอสซัน และทีมงาน ยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆ สุดปังเฮงเฮงปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุดยอดมากค่ะ ท่านนี้เพิ่นก็ว่าม่วนคักดีใจนำน้องแพรว เอฟ ซี มาหลายแฮง ขอให้เฮงๆปังๆ เจริญเจริญงานเข้ามาหลายๆ เด้อจ้า จากใจ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอด ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สู้กับงานที่จะเข้ามาเดินไปใส่ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ โอ้ยพี่น้องเป็นตาฮักแต่พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงส่งหัวใจให้รัวๆค่ะ ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีจริงใจมีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆปังๆ แฟนคลับไปเป็นกำลังใจล้นหลามทุกที่เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ดีใจด้วยคนหลายคัก ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า บอสแพรว บอสซัน และทีมงาน สุดยอดคักอีหลีพี่น้องสนุกมากค่ะ มีความสุข เห็นบอสทั้งสองเคียงคู่กันทำงาน ทีมงานทุกคนทำงานเต็มความสามารถดีใจ คนเยอะมาก เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะเนาะพี่น้องดีใจกับบอสแพรวบอสซัน สองบอสเคียงข้างกันทำงาน คู่สร้างคู่สม เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป ความสามารถล้นหลามเสียงดีทั้งสองคน โอ้ยสุดยอดมีแต่เสียงเฮงปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปข้างหน้าพี่น้องจ้าสะออนความสามารถเพิ่นเก่งคัก ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลย เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พี่น้องฝากคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอ